ย อ้ายข้อยละเบ้อค่ะนี่ สุดยอดเลยทำงาน ตัดหญ้าเด้อค่ะ So, fail, yeah. ไปแล้วค่ะคุณ ได้ยินแต่เสียงไปละ ความสุขเนาะ ว่ากันบ่ได้เนาะค่ะเนาะ อยู่กับต้นไม้ก็รักต้นไม้เนาะค่ะ อยู่กับสวนก็ชอบสวน ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ ผู้ใดก็ได้ เบิ่งฝนกลางคืนน่ะลงเนี่ยค่ะ แล้วมันเหี่ย ปอแปะ ปอแปะ มันเหี่ยซะ พุ้นไปทางพุ้นละ อ้ายเอ้ย ตุ๊กตา แต่ว่าฮ้อนเด้อค่ะ อากาศฮ้อน ได้ยินแต่เสียงเพิ่นค่ะ อ่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็วิถีชีวิตบ้านสวนนะคะเนาะ คนชอบอยู่สวนเด้อจ้า